สวัสดีนะครับผมผมเป็นแอดมินเพจบ้านผ้าขนหนูลายลิขสิทธิ์นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพับผ้าลายลิขสิทธิ์ใส่กล่องแบบนี้นะฮะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนะครับผมมีผ้าหนึ่งผืน ผ้าหนึ่งผืนนะครับผ้าที่ร้านจะเป็นผ้าลายลิขสิทธิ์แท้มีป้ายทุกผืนนะครับผม ต่อไป มีกล่องเปิดหน้า มีไส้ในนะครับผม เริ่มแรกเราจะพับผ้า โดเรมอนได้โชว์ลายด้านหน้านะฮะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะครับผม ใช้ไส้แข็งนะครับผมยัดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ ดูลายโดเรมอนด้านหน้านะครับผม ชึบตรงยังตรงแล้วนะครับผม ตรงแล้วเราก็พับอีกทบหนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็ นะแล้วก็ชับข้างบนทำให้มันเป็น ตามรอยของกระดาษนะปุ๊บเราก็เก็บป้ายจะได้ป้ายไม่ยับ นี่เราจะได้รูปร่างแบบนี้นะครับผม เราก็ใส่กล่อง ไม่ยากเลยนะครับผม เราก็จะได้ นี่นะครับผมเหมาะสำหรับเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าเป็นของวันปีใหม่จับฉลากนะครับผม เรียบร้อยแล้วฮะ